กับชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลาง เหมือนว่าไม่มีทางเป็นดังใจ มีแค่ฝันเลื่อนเลื่อนลอยลอย โหยหาและรอคอยคนเข้าใจ ก้มตานอนด้วยความโดดเดี่ยว หลับลงพร้อมความเดียวดาย อยู่แห่งใด ใครสักคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน มองดาวดวงเดียวกัน คนคนนั้นคือใคร กับคำถามที่ค้างในใจ ชีวิตมีเพื่ออะไร เธอหากไร้ซึ่งความฝัน แล้วต้องฝันไปเพื่ออะไร หากไร้คนที่เข้าใจ และรักกัน คือความจริงที่แสนเจ็บปวด และยังทุกข์ทรมาน อยู่แห่งใด ใครสักคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน มองดาวดวงเดียวกัน คนคนนั้นคือใคร ในใจยังฝันและศรัทธา กับทางเดินข้างหน้าที่มันช่างแสนยาวไกล ในวันที่ใจโรยแรง ขอเพียงแค่มีใคร สักคนอยู่ข้างเคียงกัน เฮ้ยคนรู้จักเยอะเฉยครึ่งครึ่งกลางๆเออแสดงว่า แต่ว่าก็เป็น สองคนเดิมนะ <laughs> ที่รู้จัก Greasy Cafe อ่าผมว่ามันเป็นแนวเพลงแล้วถูกป่ะพอเราไปทางเดียวกันอ่ะเราก็จะแบบมีเพลงใน list คล้ายๆกัน ถูกป่ะ เธอคือความฝัน เธอคือความฝันผมคุ้นจังเลยอ่ะ ผมคุ้นจังเลย ผมคุ้นจังแป๊บนึงนะ เธอคือความฝัน อ๋อ อ๋อเคยฟัง เดี๋ยวนะ ใครเอามาโคฟทีนึงป่ะ ใช่ป่ะ หรือเปล่า ที่แบบสูงมากเพลงเนี้ยจำได้ หา ใคร มาเปรียบเหมือนอะไรอย่างนี้เลยอะใช่ป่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 ะ อ่า ทำไมผมเป็นผู้ที่ไม่รู้จักเพลงอะไรเลยตั้งแต่นั่งฟังมา รักยิ้มเหรอครับ <chuckles> ดอกไม้กับหัวใจเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลง เพลงยุคผมเหมือนกันนะ เป็นยุคแบบถือซาวเบลอะ ใครรู้จักซาวเบลไหม วอล์กแมนอะ เออเออทันผมทันผมทัน Walkman ผมทัน แบบร้องไห้อยากได้มากตอนเด็กแบบ คือผมฟังเพลงครั้งแรกที่แบบเพิ่งเพิ่งเริ่มเสพเพลงอ่ะคือ คือวงอะไรรู้ป่ะให้ทายผมซื้อเทปด้วย เป็นวงแรกที่ผมแบบ ทำให้ผมมาฟังดนตรีอะ ลองเดาลองเดา เกิดมาก็บูเลแล้วฮัลโหลเพิ่งสองขวบสามขวบเหรอ <laughs> หยอกหยอก ไทยไทยไทยตอนเด็กๆยังฟัง อ่าดิจิมอน ดิจิมอนใช่ก็คือแต่แต่ยังไม่นับนะคืออันนั้นเพลงการ์ตูนไง คืออดิจิมอนเคยซื้อจริงเคยไปต้องไปเซเว่นจำได้เป็นดิจิมอน เพลงดิจิมอนใคร ใครทันเพลงดิจิมอนบ้าง ใครทันเพลงดิจิมอนบ้าง ใครทันบ้างผมอยากรู้อะ เพลงมันเพราะนะว่าไป การเพลงมันเพราะป่ะถามจริงเพลงโคตรเพราะเพลงดิจิมอนอะ ใครเคยฟังเพลงบ้างอ่ะเนี่ยแบบ ติดปีกพาดวงใจสุดเสรี ลืมเรื่องรุงรังวีที่รุมเรา หัวใจฉันมีปีก จะบินไปสู่จุดหมายที่ต้องการ โลกที่สุดสวยว้าวยังเปลี่ยน หมุนเวียนไม่คงที่ปีกที่หายไป อาจจะได้ฝันว่ายิ่งใหญ่ แต่ใครที่หยุดฝันไม่มีวันหยุดปีกรักเรา ปีกกางเหินไปไม่มีวันเพลาไป ด้วยแรงรักที่ยานโลกไทยแม้จะสาจนจะหนักหนา ก็จะไม่ขอไม่ขอแต่จะขอเดินหน้าไปปีกกางสู้ลมไม่มีวันเพลาไป ด้วยเป้าหมายที่เธอนั้นมั่นคงไปด้วยแรงส่งสุดหัวใจ Oh my love โอ้โหเป็นไง เพลงดิจิมอนใช่ คุณรู้จักเพลงนี้กันหรือเปล่า ปีกรัก โอ้โหผมบอกเลยเพลงนี้ขึ้นคือ ผมบอกเลยผมคึกเลยอะถ้าตอนเด็กๆแล้วแบบ ทีวีมันมีเพลงนี้ดังนะไม่ว่าผมจะอยู่ไกลแค่ไหนผมก็จะวิ่งมาที่หน้าทีวี โอ้โห ตึง ทันป่ะใครเกิดทันป่ะ ไม่รู้จักจริงเหรอ <laughs> สงสารทิงเจเบลอะทิงเจเบลแบบยังไม่อยู่บนโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำผมว่า <laughs> คือ ขอโทษนะไม่รู้ว่าแบบตายจากชาติที่แล้วหรือยังด้วยซ้ำ แปดอะศูนย์แปดคือผมเชียร์เชลซีแล้วอะผมต้องเกิด คิดดูดิ นี่คือความต่างของวัยความยุคสมัย เห็นป่ะ Amazing ป่ะ จริงๆไปลองฟังนะ ปีกรัก อาจจะอยากแปลงร่างเหมือนพี่ก็ได้ <laughs> แต่การทันใช่ป่ะการปีกรักดิจิมอนเนี่ย โอ้โหแบบของดี อ้าวไมค์คุณดับอีกแล้ว ผมต้องเปิดไมค์ให้คุณ การได้ยินป่ะ ทันป่ะ
ซื้อทานดิโอ้โหมีเป็นคาสเซ็ตเลยซื้อเซเว่นเนี่ยจำได้
เออ ผมบอกเลย
ต้องไปซื้อเซเว่นมาใส่ไอ้ Walkman อ่ะไว้ฟังอ่ะ
เอ่อ ทุกคนมีมีประกาศจาก
ได้
อ่า แม่จูน คุณเห็นหรือยัง แม่ <laughs> แม่จูน แม่จูน อ่า ทวีต บอกว่า อ่า อะฮัมอะฮัมเดี๋ยวผมจะอ่านเป็นเสียงพี่จูนนะให้อะฮัมเอ้ยไม่ใช่ดิ เสียงพี่จูนเป็นไงนะอะฮัมทุกคน เรามาแกล้งลบลบทวิตและลืมชุดชมพูวันนี้กันเถอะ please นะ ลืมลืมเบลอเบลอ ผมดีทวิตก่อนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมถ้าผมดีทวิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เนียน อ่าเสียงพี่จูน เสียงพี่จูนไม่ไม่สูงขนาดนั้น โอเค ทุกคน ไม่ใช่ดิ เสียงพี่จูนแบบแอมทุกคน เรามาแกล้งแกล้งลบทวิตลืมชุดสีชมพูกันนะมานี่มานี่ชุดชมพูอะไร ชุดชมพูไหน เออ ดี เอาอย่างงี้ใครใส่ไม่มีไม่มี ใช่ใช่อ่านี่เห็นป่ะ สุดยอดเลยทุกคน ดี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  <laughs> จำได้เลยสีแดง โอเค สีแดงสีแดงได้รับอนุญาต โอเค ถูกต้อง ต้องอย่างนี้ทุกคน ต้องอย่างนี้ English song please โอเค Dean what do you want me to sing for you? I want you to request a song that you think you really like it but not a lot of people know it, like your your secret song. Hello from U S A <laughs> อยู่ดีก็เป็นคน ยู เอส เอ ทันทีนะ Day one Day one is so mass อะ Day one is so famous. Can you request another song like uh super personal อะ like กลับมาเรื่องดิจิมอนก่อน ผมบอกเลย ตอนเด็กๆคือ ถ้าแม่ไม่แวะเซเว่นซื้อเทปให้นี่ผม กลายร่าง ผมผมดิ้น
แล้วประเด็นคือเล่นเป็นด้วยนะเล่นกีตาร์ได้ด้วยนะโอ้โห
เออ ใช่แล้วคือแบบว่า
ไม่คิดเลยอ่ะ
ตอนตอนเด็กใช่ป่ะ สิ่งที่เราจะฟังเพลงได้อะคือเครื่องเล่นในรถเว้ย แล้วแม่ผมก็ต้องทนฟังดิจิมอนทุกวัน
อืม
เวลาขับไปส่งโรงเรียนหรือว่าผมจะนั่งรถไปกินข้าวกับแม่ ก็จะเนี่ยปีกลางคืนไปทั้งวันอ่ะ ผมบอกเลย แล้วแม่ก็แบบ ก็ซื้อ Walkman ให้ ผมบอกเลย Clash เลยคือวงแรกที่ผมฟัง แล้วมาพร้อมๆกับอีกวงหนึ่งผมไม่ทายด้วยคู่กัน แต่อันเนี้ยน่าจะทายยาก ไหนๆลองเดา มีมีวงหนึ่งมีวงหนึ่งมามาด้วยกันเลย <coughs> ไม่ใช่กะลาครับ ไม่ใช่ Big Ass
บอดี้สแลม
Big Ass ผมมาฟังตอนเป็น ซี ดี แล้วผมมามาฟังอัลบั้ม Seven ซิลไม่ใช่ เอ บี Normal เป็น ซี ดีแล้ว
บอดี้
ตอนนั้นผมมาฟังซีดีแล้ว
ไม่ใช่บอดี้สแลมป่ะ
Body Slam ไม่ใช่ Body Slam มาทีหลังวงนี้ที่ที่ผมจะพูดถึง คิดไม่ถึงหรอก เอาจริง คิดไม่ถึง เชื่อผมดิคิดไม่ถึง <coughs> เฉลยนะ เฉลยนะ ให้ผมเฉลยได้ปะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ลาบานูน อย่าพึ่งเหรอ วงกี่คน เออ วงกี่คนวะ <laughs> เอาพึ่งนะ อ่า โอเค ผมแจ้งข่าวให้ พี่จูนรู้แล้วว่าไม่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะ เรื่องชุดชมพูอะไรไม่มีนะ งง แบ็คเฮดไม่ใช่ครับ การลองอ่ะ เมื่อกี้การทายถูกแล้วแคสไหนไหนเผื่อทำถูกสองข้อเลย คุณว่าเพครูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวิหูยสวีทสวีทผมมาฟังไอ้นี่แล้วตอนตอนแบบมปลายพร้อม
วีดมูเลต
Retrospect
อ๋อ
ผมว่าทุกคนคิดไม่ถึง เอ้ย มีคนตอบถูก
หินเหล็กไฟ
ไม่ใช่โซคู
อ๋อโซคู
เฮ้ย ผมฟังโซคูจริง ผมฟังแบบจริงจังเลยตอนนั้นน่ะ ผมชอบมาก ทุกคนคงไม่คิดว่าแบบ ตอนนั้นแบบมีเพลงอะไรของโซคูที่ผมที่ผมแบบ ดึงผมเข้ามาใช่ไหม ถูกต้องสแวมปี้สแวมปี้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย ผมอยากรู้แล้วจริงๆผมข้องใจเลย คุณน่าจะรุ่นเดียวกับผมเป๊ะ หรือเผลอๆเป็นเพื่อนเรียนกับผมปะเนี่ย นั่งด้วยกันปะเนี่ย เอาดี เอาดี ไอ้เลี้ยงส่งมาทีหลังแล้วเลี้ยงส่งคือทีหลังแล้วอะถูกป่ะแต่คนเจียมตัวเนี่ยทำให้ผมแบบหลงรักโซคูใช่
เฮ้ยจริงเหรอคนเจียมตัวของโซคูเหรอเนี่ย
เออคุณถามจริงเนี่ย
ฟังฟังแต่เพลงไงไม่ไม่เคยดู
โอ้โหเพลงโคตรดีคุณไม่คิดว่าแบบเมื่อก่อนพี่โจเขาหวานขนาดนี้ใช่ป่ะ <coughs> การเสียงพี่โจเป็นไงนะตอนนั้นอะเอื้อมไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เสียงเสียงพี่โจ๊กเป็นไงอ่ะผมจะแบบอยากลองเป็นพี่โจ๊กอ่ะ
ยากยาก ยาก ขึ้นจมูกหน่อย
ขึ้นจมูกหน่อยต้องบีบจมูกวะเดี๋ยวไปหาคลิปหนีบผ้ามาก่อน
ๆเดี๋ยว
ยังไงวะการขึ้นไงวะเอื้อมเอื้อม
ทำได้แค่ฮุกอะ
เอื้อม เอื้อมไม่ถึงรู้ตัวฉันดียังไกลห่างเออเขาจะร้องแบบว่าเสียงแบบ
เป็นเอื้อน
แบบเอื้อนเอื้อนเออห่างกลัวว่าเธอต้องลำบากถ้าหากว่าเธอเลือกฉันทุกทุกวันต้องลบหน้าเธอทั้งที่ใจอยากเจอหน้ากันอยากจะคุยความในใจฉันที่มันรักเธอได้แต่เพ้อเออเพ้อละเมอว่ามีเธอเคียงข้างวอนให้เธอเห็นใจบ้างก็อยากให้เธอรับไว้ขอสักคนแค่เป็นเพื่อนคุยแค่ในยามที่เธอเหงาใจไม่ต้องตอบตกลงว่าจะรักกันท่อนนี้ดีมากฉันยินดีจะยอมเฝ้ารอขอสัญญาจะไม่วุ่นวายแค่ให้รู้ว่าใจหมดใจมันรักเธอทุกคนไปคนเจียมตัวก็ได้แต่เจียมใจทนทำใจได้แต่เฝ้ามองดูเธอฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดดังว่าฉันนั้นรักเธอได้แต่เพ้อรักเธอข้างเดียว โอ้โห เหมือนได้ย้อนเวลาเลยอะแบบ นั่งฟังมาโรงเรียนอะ โอ้โห คุณเพลงนี้ดีมากนะ เพลงนี้ดีมากนะคนเจียมตัว แล้วผมนึกถึงอีกเพลงเลย ผมอยากรู้ว่ามีใครรู้จักเพลงนี้ไหม แล้วคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่าเขาร้องเพลงเพราะนะคนเนี้ย
ติชิโร่เหรอ
เอ้ยพี่ได้ดิพี่ติ๊กเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว การรู้จักเพลงนี้หรือเปล่าดีกว่า ผมนึกออกเลย ทุกคน
เสนาหอย
ยังยังไม่ได้เล่นเลย
<laughs> พี่พี่โจ๊กถือธงแดงด้วยอ่ะ
<laughs> ไม่เอาการจะไปดู
ไม่เห็นเลยนะ
ทำตัวตามสบายเหมือนฉันทุกที
อ่าพี่หอยยิงด้วย
ไม่มีทุกข์ร้อนอะไร พอดนตรีบรรเลงเพลงที่คุ้นเคย เราเองก็ยังร้องไป ถึงคล้ายๆไม่เป็นไรสักหน่อย แต่พอมองดูคนที่เขามีใคร แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอเหงาในใจ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา เมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเรา เมื่อไรจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ต้องเมื่อไร เหมือนมันยังห่างไกล อ่า เพลงนี้ใครรู้จักปะ อ๋อ ทันเหรอ อ่า เสนาหอย เออ แอบเหงาแอบหงอยอะไรเหรอ อ๋อมีแอบหงอยอีกเหรอ ใช่ป่ะเพลงของแจ็คแฟนฉันป่ะ มันดังใช่ จริงจะรู้จักเหรอ ไหนเฮ้ย <laughs> จริงเจอ เพลงมันเก่ามากนะ เฮ้ย Amazing มันก็เก่าอยู่นะ ผมอยู่ ผมอยู่ประถมนะเพลงเนี้ย ประถมปลายอ่ะ หรือว่ามต้นเนี่ยแหละ เก่านะ หรือว่าคือมีใครเอามาร้องใหม่หรือเปล่า อ๋อ อ่า The Mask Singer มาร้อง ผมคิดก่อนหาอยากเอาเพลงแบบเก่าจนทุกคนไม่รู้จักเนี่ย แต่ไม่ได้เก่าแบบว่า เพลงคลาสสิกนะ แต่เป็นเพลงแบบ
ไอ้น้ำเออไอ้น้ำไอ้น้ำรักคุณมีเจ้าของ
เออ คุณจ๋า โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้น้ำดังไป ผมอยากเล่นเพลงนี้ อ่า